ครับวันนี้ก็พามาชมแปลงทดลองอีกครั้งนะครับ ก็หลังจากวันนั้นที่ ได้ไถ เข้าร่องครับแล้วก็หว่านถั่วเขียวเอาไว้นะครับ ก็ เนี่ยครับถั่วเขียวก็งอก แล้วนะครับ วันนั้นที่มาไถประมาณวันที่ สองมิถุนายนนะครับก็วันนี้ หกกรกฎาคมแล้วนะครับก็ได้หนึ่งเดือน กับอีกสี่วันนะครับ ฝนไม่ค่อยตกเลยครับก็ถั่วเขียวมันจะ ไม่ค่อย ใบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้จะได้พอได้ปุ๋ยเป็นปุ๋ย มากหรือเปล่านะครับ ก็มันขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับเพราะว่า ฝนไม่ค่อยตกนะครับก็ เพิ่งจะตกเมื่อคืนนะครับก็รินรินนิดหน่อยนะครับ วันนี้ก็เลย จะเข้ามาแหวกนะครับ ก็เดี๋ยวแหวกเสร็จก็จะจะถ่ายให้ชมอีกทีนะครับ ครับนี่ผมก็ได้ทำการแหวกเสร็จแล้วนะครับ ก็ มีเหยียบหักต้นไป บ้างครับ เพราะว่า มันมันเริ่ม ใบมันเริ่มจะ แผ่ออกข้างๆเยอะแล้วนะครับ ก็ เหยียบไปก็ น่าจะ สิบกว่าต้นอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เหยียบกิ่งหนึ่งครับ มันก็เหลือกิ่งหนึ่งก็ อย่างนี้ครับก็ไม่เป็นไรครับ ถือเป็นการ แต่งกิ่งไปในตัวครับ ก็ แหวกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็ได้แค่นี้ครับ แค่พอ กำจัดวัชพืชได้ก็โอเคแล้วครับ ก็หลังจากนี้นะครับก็ จะมาดายหญ้านะครับที่เหลืออยู่ตรงกลางมันเนี่ยนะครับ ตรง ข้างๆต้นมันเนี่ยนะครับ ที่ผ่านแบกไปไม่ถึงนะครับ ก็ หลังจากดายเสร็จก็จะเอา ปุ๋ยขี้ไก่แกลบนะครับ มาโรยนะครับ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยเคมีด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะไถกลบ เข้าเหมือนเดิมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ